รบกวนเวลานิดนึงได้ไหมคุณพี่
เอาเลยไหมรบกวนได้ไหม
สวยอ่ะ
ฉ่ำมาก
ไม่เกิดคุณพี่สวยมากค่ะ
ไม่เขิน
พอยเลยคือว่าอยากให้คุณพี่อ่ะซื้อสักหนึ่งหลอดเพื่อแบบว่า
ได้ไหม
ใครขายได้เยอะสุดคนนั้นชนะ
ก็เลยช่วย
นี่เลยคุณแม่อินฟูสาวเคยดูคลิปเขาไหมเยเป็กกี้
พี่เป๊กเป็กกี้
อ่ากูอีกละเออ
เยเป็กกี้เป็ดกัดไม่ได้นางงาม
เป็นตำนานเป็ดกัด
เป็ดกัด
ดูเฉย
ดูเฉย
ใช่ไหม
เป็ดจักรจี้
ใช่ มาทางงานคุณพี่สะดวกไหมสักหลอดเดียว
หนึ่งหลอดเพื่อเป็ด
กรรมการเขาด่าหนูว่า ตลกอะขายของไม่ได้หรอกคุณพี่ยืนยันกับกล้องหน่อยว่าตลกขายได้พูดไปเลย
เฮ้ยตลกมักได้
เห็นไหม เอ๊ะ ฟังไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่สะดวกไหมสักหนึ่งหลอด
เย้ บางมากพี่เป๊ก
บอกไว้เลยนะ คณะกรรมการทั้งสามท่าน
บอกเขาไปว่าที่ขายได้ทั้งหมดเนี่ยตลกจ้า
เพราะว่าตลก
มิวกี้ขอคลายปมดีกว่าค่ะปมที่ ตลกขายไม่ได้ มองหน้าพี่หน่อย เราวัดกันจากยอดขายถูกต้องไหมคะที่เราบอกว่าตลกขายไม่ได้ก็เพราะยอดขายคุณมันไม่ได้ แต่คำว่าตลกอะค่ะ มันต้องอยู่บนความเหมาะสมตลกถูกที่ถูกเวลาไหมตลกเนี่ยถูกกับสินค้าไหม
หงอยดิ จริงๆอ่ะมันเล่นๆมันแบบมันก็แบบหยอกหยอก
ตลกก็ขายได้ค่ะ แล้วพี่ก็ยังพูดเสมอว่า อยากให้ทุกคนเป็นตัวเอง ในแบบที่ตัวเองเป็นพี่ก็เป็นคนตลกนะคะแต่ทุกคนพยายามยัดเยียดความเซ็กซี่และความสวยให้พี่แต่จริงๆพี่ชอบขายตลกมาก <laughs> อ้าวทำไมทำไมพี่มองแบบนั้นคะจริงๆพี่ก็เป็นคนตลกเหมือนกันแต่ พี่มีกาลเทศะและความเหมาะสมค่ะ
แซะกรรมการไม่ใช่ไปคนเดียวซะหน่อยแซะทั้งทีมไปดูกล้องใหม่เลยแต่ว่ากรรมการด่าไปคนเดียวเลย ไม่ยุติธรรมเลย
เวลาเราเข้า ถึงตัวลูกค้าค่ะโดยการออกไปขายภาคสนามอะเนาะเราอาจจะต้องใช้น้ำเสียงแบบ คุณแม่นมแนนเนาะเรามีตัวแม่อยู่แล้วในทีมเราอะอาจจะต้องศึกษาคุณแม่หน่อยว่าเออแม่เราจะ พูดยังไงดีให้คนคนฟังอะค่ะถ้าเป็นพี่อะช็อตแรกที่เจอเนี่ย เสียงเป๊กที่อยู่ในคลิปที่เราเห็นอะพี่ก็ตกใจ ก็เสียงเป๊กกับบาสน่ากลัวจริงๆถ้าเข้ามาพี่ก็กลัวเหมือนกันแต่ถ้าเข้าไปด้วย สวัสดีค่ะ
แต่ว่าหนูต้องขอขออนุญาตก่อนนะคะพี่มิกกี้ตอนที่เวลาเราเล่นกับกล้องอ่ะคือหนูก็อาจจะมีเสียงดังแต่ตอนที่ขายจริงอ่ะหนูแทบจะกราบเท้าเข้าไปเลยค่ะแล้วก็พูดเบามาก
ไม่ต้องบอกค่ะพี่เห็นหมด
คือจริงๆอะหนูเป็นคนสนุก แล้วหนูรู้กาลเทศะหนูไม่ค่อยพูดคำหยาบกับกล้องเลยนะ แต่เวลาการขายของเป็นทีมอะ หนูไม่รู้ว่าหนูอะควรอยู่ตรงไหน ซามีน่า มีจุดยืนของซามีน่า พี่นมแนนมีจุดยืนในการขาย แต่ของหนูอะมันจะอยู่ระหว่างกลางว่าหนูอะควรจะสนุก หรือ ควรจะพอดี หนูยังตอนนี้หนูยังไม่เข้าใจคำว่าล้นเกินหนูพูดตรง